สวัสดีครับแม่ห่างหายกับโดนครับ <laughs> คลิปนี้ผมมีอ่าของเล่นใหม่มา อ่าฝากลูกออดนะครับผม นี่ท่อเรทครับผมท่อเรทอ่าท่อเรทสิบนิ้วนะครับ ผมสั่งมามาหอดมือ ว่านยามมื้อแรงนะครับผมเนี่ย ปากสิบนิ้วนะครับ มันไปทอยเสียรถสิบล้อละนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ย ผมจะเอาท่อสิบนิ้วเนี่ย มาใส่ให้กับลูกออดนะครับผม อ่า นะครับผมเป็นได้ละ เป็นได้ละ นะครับผมอีพี่ผ้าล่องครับพี่น้อง เดี๋ยวอีล่องเบิ้งครับเชียงสูบเดียวครับเอาท่อเลสสิบนิ้วเนี่ย ไปใส่นั่นล่องเบิ้งนะครับผมเราฟังเสียงกันเบิ้งนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วผมจะเดินทางอ่าออกไปร้านนาชัยนะครับผมเพราะว่าเพิ่นมีเชื่อม ซี โอ ทู นะครับผมกับเชื่อมอาร์กอนนะครับเพราะว่ามันจะเชื่อม อ่าท่อเลสเนี่ยได้สบายเลยมันจะบ่ค่อยซอดบ่ค่อยขาดนะครับผม เนี่ย ผมจะใส่ประมาณนี้ครับ ผมซื้อมาใบละพันเอ็ดนะครับผม นี่ครับ แม่ เป็นได้ล่ะ <laughs> ครับผมของเรียนไหมนะครับ อ่าถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับผม อ่าพอดีพี่ไส้ผม อ่าเพิ่นกะอ่าฝากขายกันนะครับผมใบละพันเอ็ดนะครับผมถามซื้อร้านเนี่ยขนาดสิบนิ้วใบละพันหกนะครับผม แต่ว่าผมมีของให้ครับใบละพันเอ็ด ค่าส่ง อ่าห้าสิบบาทครับผมเป็นพันเอ็ดห้าสิบบาทนะครับผม เดี๋ยวผมจัดส่งให้ด่วนๆอันนี้สิบนิ้วนะครับ ขนาดสิบนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดสิบนิ้วนะครับ เดี๋ยวไปใส่ลูกออดเครื่องสูบเดี่ยวล่องเบิ้งนะครับผม แล้วเบิ้งกันนะครับว่าเสียงมันจะออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมเดินทางไปร้านนาก่อนนะครับ นี่เสี่ยวฮ้อนไปติดความครับ <laughs> ไป ลองดูครับลองดูครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ลองเสียงเดิมๆก่อน ฟังเสียงเดิมๆครับ ฟังเสียงเดิมๆครับ กระดังโบแห้งมานะครับดังแบบเงียบๆนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาท่อเลสเนี่ยปากซิปนิ้วใส่แล้ว นะครับผมเดี๋ยวติดตามเมื่อว่าจะเป็นเสียงใดนะครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางไปกันเลยนะครับ
Two thousand years later.
โอเคครับผมตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ สำหรับท่อไอเสียนะครับ ของลูกออสนะครับ อาร์ ที สิบสี่นะครับผม อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบสี่แรงครับ นะครับผม ตอนนี้ไม่ได้เอาหมอพักออกนะครับผมนี่ เสียงออกจากไอเสียมากกับมาพานหมอพักนะครับผมแล้วก็ค่อยไปออกตัวนั้นเดี๋ยว นะครับผม ใช้เวลาเชื่อมอยู่เป็นชั่วโมงครับผมตัวข้อนี้ผมก็ เอาเหล็กตัวนี้แหละครับมาตัดเครื่องนะครับผมแล้วบีบเข้าไปแล้วก็พาพาพา อ่าเชื่อมมุดเข้าไปนะครับผมข้อมันก็เลยบ่สวยปานใดนะครับ เพราะว่ามันบ่มีเลสขนาดนี้นะ ถ้าไม่เลสขนาดนี้เขาโหลดมาเฮ็ดเป็นกลวยแล้วค่อย อ่าท่อขนาดนี้ซุกเข้าไปอีกเทียนึงมันก็สิสวยกว่านี้นะครับผม ไปเบิ่งด้านในครับ ชึบ เนี่ยเพราะว่าผมพับเหล็กเอานะครับผม เนี่ย นะครับผมบ่รู้ว่าเห็นบ่ นี่ครับ ข้างในก็บ่สวยปานใดครับแต่ว่าภายนอกนี่ก็ โอเคนะครับท่อของเดิมยาวๆเนี่ยผมก็ตัดเครื่องเลยนะครับเห็นเรียบร้อยรูปทรงก็ สุดจัดครับผม ยังสวยเลย เดี๋ยวไปใส่รถกันครับผมเดี๋ยวประประกอบใส่รถกันเดี๋ยวไปสตาร์ทฟังเสียงกันเบิ้งนะครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ ฟังเสียงฟังเสียง <laughs> โมเมนต์แบบนี้มันต้องสตาร์ท นะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ย อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เห็นป่ะสติกเกอร์ ครับผมแต่ว่าสตาร์ทยากคือยังต้องได้รอตลอดนะครับ เนี่ย ใส่ท่อเลสนะครับผมสิบนิ้วนะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับผม นี่เลขสิบเลขสิบนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่าส่งห้าสิบ บาทครับผมสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ ของมีพร้อมนะครับสำหรับ อ่า รถไถท่อลั่นนะครับเอาไปล่องกันนะครับผมเนี่ย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับของเดิมมัน เนี่ยขึ้นมาจากนี้ผ่านหมอภาคลอกงอออกหน่อยๆนะครับ อ่าต่อมาผมก็ได้ใส่ท่อเลสยาวขึ้นไปพุ่นนะครับผมต่อออกขึ้นรถไถทั่วไปนะครับ เนี่ยมือนี้นะครับผม จ้าไทยพี่น้องได้ชมกันเลยนะครับผม หม้อก๋วยเตี๋ยวครับผมปากสิบนิ้ว นะครับพูดนะง่ายก็คืบนึงผมหมดนะ นะครับผมออกมาก็เป็นประมาณทรงนี้ครับ อืม หลายคนอยากฟังเสียงเราแม่นบ่ครับ เดี๋ยวนะครับผมให้ลูกชายผมตื่นก่อน <laughs> วันนี้ลูกชายมาเรียนนะครับนอนอูพามาตัดผมเรากันเรื่อยๆมากนะครับผม พิกัดก็อยู่ร้านหน้าก็แล้วครับ ร้านบุญนำชัยนะครับผมซาเล้งนี่อากลากเลยนะครับผมพุ่นไป แล้วเนี่ยเสียงมันจะออกมาประมาณไหนจะดีแค่ไหนนะครับผมไปชมกันครับ นี่ครับเพิ่มเติมอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปอีกครับฮอนนะครับผมฮอน นะครับเบิ้ง เบิ้งผมเดินระบบไปครับ แม่ สุดจัดครับผมสุดจัด นี่ตรงหอยครับ นี่เอาไว้เปิดในป่าในเขานะครับผม ถ้าเปิดไปน้ำทางเนี่ย เดี๋ยวคุณพ่อเรียกตรวจนะครับผม ส่งเสียงรบกวนชาวบ้านนะครับ ทีนี้ครับผมก็ได้เจาะเล็กเล็กเส้นแปรนะครับผม เนี่ยยึดใส่กับ อ่าน็อตฝาหม้อน้ำนะครับผมน็อตอยู่เทิงหม้อน้ำนะ ครับนี่ห้อนก็ตั้งไว้นี่ได้นะครับผม ปรับขึ้นลงได้นะครับ นี่มิชลินครับผม เบื้องผมว่างระบบไว้ครับสุดจัด ทดสอบ บู๊ยมีไม้ครับมีไม้ เจ็ดเสียงครับผมเจ็ดเสียง เมื่อขวามาแบตผมขวานี่ <laughs> ได้อยู่ครับ อืม นะครับฝนก็ใกล้สิมาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันเบ้างครับผมมา บังไฟลานครับบังไฟลาน วันแล้ว ครับเดินเบาครับเดินเบา เสียงออกประมาณนี้ครับท่อบังไฟล้านสิบนิ้วเนี่ย โอ้โห ครับ ดังบ่แห้งครับ แต่ว่าเดี๋ยวดีพี่หนาเดี๋ยวผมจะลองถอดหมอพักออกเบิ้งที่ต่อตรงเลยครับมัน ต่อตรง เดี๋ยวเรียนลองเบิ้งครับผมว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้เสียงก็บ่ค่อย สุดไปไหนครับเสียง ก็หมาเอาเลย